รัฐบาลไทยณถึงชั่วโมงนี้นาทีนี้ อ่อนแอเกินกว่าที่จะเอ่ยปากประท้วงกัมพูชาว่ากัมพูชากำลังรุกรานประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับ นี่คือประเด็นหลัก เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินคำแถลงของกระทรวงกลาโหม ซึ่งได้ออกแถลงการสี่ข้อ คุณภูมิธรรมบอกว่า เน้นย้ำจุดยืน ตามที่หารือกับท่านนายกรัฐมนตรีสี่ข้อ หนึ่ง ไทยจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าด้วยเหตุผลใดทั้งสิ้นพร้อมปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างสุดกำลัง สอง สนับสนุนกองทัพเต็มกำลัง สาม รัฐบาลไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกและไทยย้ำจุดเดิมว่าขอให้มีการปรับกำลังในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายสู่ที่ตั้งเดิมตามที่ปฏิบัติการในปี สองห้าหกเจ็ด เพื่อลดเงื่อนไขการยกระดับความตึงเครียด นี่คือสี่ข้อ ผมเรียนให้ทราบว่านับตั้งแต่เกิดเหตุจนมาถึงวินาทีนี้ มีสิ่งหนึ่ง ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ได้ทำคือการประกาศชัดเจน ว่ากัมพูชารุกรานอธิปไตยของประเทศไทยแล้วเรายังไม่ได้ยิน คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเคยครั้งหนึ่งว่า เคยพูดครั้งหนึ่งว่า พื้นที่อ้างสิทธิ์เขาก็ขีดเราก็ขีดถ้าตกลงกันไม่ได้เราก็แบ่งกันคนละครึ่ง ผมก็เถียงกลับไปว่าถ้าตราบใดที่มันเป็นแผ่นดินไทยทะเลไทย ไม่ต้องแบ่งใครเพราะมันเป็นของประเทศไทย เพราะ ภัยต่อความมั่นคง มันอาจจะไม่ได้อยู่นอกประเทศเท่านั้น แต่จะต้องดำเนินการจับกุมสอบสวนและกวาดล้างคนขายชาติและพยาระแวก พี่น้องครับ ในวันนี้ ไม่มีสีเสื้อ ไม่มีเรื่องพรรคการเมือง คุณจะอยู่พรรคไหนจะเป็นรัฐบาลแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย หรือพรรคประชาชน หรือคนที่รักพรรคเหล่านั้น หรือพันธมิตรหรือกปปสแม้กระทั่งนปช ผมเรียนเชิญทุกท่าน มารวมพลังสามัคคีกันกอบกู้ชาติครับ ผมจะต้อนรับทุกสีเสื้อทุกพรรคการเมืองเพียงท่านเดินเข้ามารวมพลังกับประชาชนกอบกู้ชาติบ้านเมืองครับ และเราก็ต้องถือว่าเพราะฮุนเซน คนเดียว ที่ทำให้คนไทยสามัคคีครับวันนี้ แต่ความสามัคคีของพวกเราอาจจะไม่เหมือนที่นายกคิด เพราะท่านยังไม่รู้ว่าแผ่นดินไทยอยู่ที่ไหน เพราะท่านยังเรียกว่าไทยแลนด์ว่า No Man's Land ถึงชั่วโมงนี้วินาทีนี้คุณบอกว่าคุณจะปกป้องอธิปไตยไทยคุณบอกว่าสนับสนุนทหารในการปกป้องอธิปไตยไทยก็คุณยังไม่ประกาศเลยว่าแผ่นดินไทยมันอยู่ตรงไหนและคุณจะไปปกป้องอะไรจริงไหมครับ คุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีบอกว่า เรา ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด แล้วเขารุกล้ำมาแล้วคุณทำอะไรครับ แต่งตัวสวยทาลิปสติกอย่างเดียวหรือ เรียนให้ทราบนะครับว่ากัมพูชาเรียกพื้นที่ที่รุกล้ำเข้ามาว่าเป็นแผ่นดินกัมพูชาแต่ประเทศไทยประกาศว่าโดยคุณภูมิธรรมบอกว่ามันเป็น No Man's Land มันยังไม่ใช่เข้าถึงการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยได้ยังไงครับนี่คือการรุกล้ำอธิปไตยราชอาณาจักรไทยแล้วชัดเจน สำหรับคนไทยที่จะรวมพลังสามัคคี เรารักษาราชอาณาจักรไทยไม่ให้เสียดินแดนพบกันวันที่สิบครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ